มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่จะต้องลุกขึ้นแต่เช้าๆค่ะ เตรียมกับข้าวกับน้ำไปสวนยางอีกคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพุธเด้อค่ะเด้อนะคะ คลิปอาจจะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งช้าแน่นะคะ ก็เป็นวิถีของครีเอเตอร์นะคะ พี่น้องบ่สามารถเอาคลิปมื้อต่อมื้อมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ หลังจากที่ไปส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนแล้วนะคะ พี่น้องแม่น้องมะนาวก็เตรียมตัวไปพร้อมกันเลยนะคะ พี่น้องนะคะส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนแล้วแม่น้องมะนาวก็ตรงไปสวนยางเลยคือกันค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าสวนยางแม่น้องมะนาวก็เคยอ่านทายให้เบิ่งหลายรอบแล้วนะคะ พี่น้องก็ระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลเติบอยู่นะคะ พี่น้องพอเฮาเดินทางมาฮอดสวนยางแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ระยะเวลาก็จะประมาณเก้าโมงนะคะ เพราะว่าแม่น้องมะนาวออกมาประมาณเกือบแปดโมงแล้วนะคะใส่เวลาเดินทางก็จะประมาณชั่วโมงนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่าแม่น้องมะนาวก็แวะตลาดน้อยนึงนะคะ พี่น้องนะคะก็บ่ได้ขี่รถเร็วนะคะ พี่น้องนะคะ มาฮอดแม่น้องมะนาวก็เอากับข้าวกับน้ำนะคะมื้อนี้ได้บักแตงมาตำน้ำค่ะพี่น้องนะคะ บักแตงบักท่านค่ะพี่น้องนะคะ มือมือว่านก่อนนะคะ ไปเมืองมานะคะ พี่น้องถือกับวันตลาดนัดวันอังคารพอดีนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ มีแนวกินแนวอยากมาสู่พ่อเพิ่นกินค่ะพี่น้องนะคะกรีดยางมันก็เมื่อยนะคะ พี่น้องนะคะเฮาก็จำเป็นต้องหาอีหยังดีๆ มาเพิ่มพลังที่เฮาจะต้องเฮ็ดงานให้แล้วนะคะ ภายในอาทิตย์หนึ่งหรือภายในมือมือหนึ่งค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็เลี้ยวบ่เห็นพ่อเพิ่นนะคะ พี่น้องนะคะพ่อเพิ่นอ่าหยอดน้ำกรดอยู่นะคะทางใดบูนะคะ พี่น้องนะคะพ่อแม่น้องมะนาวแต่งข้าวของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบ่ทันได้กินดอกค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะมาซอยพ่อเพิ่นหยอดน้ำกรดก่อนค่ะหยอดน้ำกรดให้พี่น้องในเบิ่งลักษณะนี้ค่ะพี่น้องนะคะ อาจจะเป็นเครื่องๆเนาะนะคะทรงบ่ถนัดนะคะ มือหนึงถือกล้องน้ำยางบ่ทันได้หยุดย่อยดีปานใดค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องทำเวลานะคะ พี่น้องก็ต้องหยอดเลยนะคะหยอดน้ำยางแล้วเฮาก็ต้องทำเวลานะคะ พี่น้องนะคะ ให้ยางมันแข็งดีสักพักนึงนะคะเฮาก็มากินข้าวกินน้ำค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเฮาจังเก็บขี้ยางค่ะพอหยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องแม่น้องมะนาวก็จะมาฝานบักแตงตำเลยค่ะเด้อนะคะบักแตงที่ได้มานำนะคะ พี่น้องนะคะพอเพิ่นอยู่สวนยาง มันบ่มีไฟฟ้าค่ะพี่น้องนะคะ มันบ่มีอิหยังที่จะต้องแบบว่าเก็บไว้กินนะคะ ก็คือมีแต่ของแห้งที่ซื้อมาไว้เพื่อเพื่อไว้นะคะ พี่น้องส่วนมากคันแม่นว่าอยากกินของสดก็จะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ พี่น้องก็บ่ไกลนะคะ พี่น้องบ่ไกลนะคะ ในหมู่บ้านเพิ่นก็จะมีข้าวของสดอาหารสำเร็จทุกอย่างล่ะค่ะพี่น้องคือร้านค้าเฮาทั่วไปล่ะค่ะพี่น้องมีคือกัน แต่บางเทื่อพอเพิ่นก็ขี้คร้านออกไปจากสวนยางค่ะพี่น้องก็กินของแห้งของหยังไปค่ะมื้อนี้จะตำบักแตงกินแต่เช้าๆนะคะ พี่น้องนะคะผ่านตลาดมานะคะ ได้ปิ้งไก่ไม้นึงแล้วก็ได้ข้าวปุ้นนำนะคะ พี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ตำอันบักแตงนี่ล่ะค่ะพี่น้องกินนำเข้ากันดีๆนะคะมื้อนี้ได้ข้าวเหนียวมาฝากพ่อเพิ่นนำค่ะพี่น้องนะคะก็ตำบักแตงกินแบบง่ายๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ กินแล้วเฮาก็จะฟ้าวไปเก็บขี้ยางค่ะพี่น้องนะคะ อาชีพสวนยางมันก็จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะต้องเร่งรีบแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องกินข้าวกินน้ำอาจจะบ่ค่อยตรงเวลาปานใดนะคะตำบักแตงของเฮาในมื้อนี้หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องเห็นบ่นะคะปลาแดกนัวๆนะคะมื้อนี้ใส่ปลาแดกสามช้อนนะคะน้ำปลาช้อนหนึ่งก็แล้วแต่น้ำปลาแดกเนาะค่ะเนาะแม่น้องมะนาวคิดว่าตำบักหุ่งหรือว่าตำอีหยังก็แล้วแต่นะคะคันแม่นว่าปลาแดกแซ่บนี่มันก็จะตำแซ่บค่ะ นะคะข้าวของของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันค่ะพี่น้องนะคะข้าวของก็อย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้องมีปิ้งไก่มีปลาทูทอดมีข้าวปุ้นมีตำบักแตงแล้วก็จะมีแกงปลาใส่บวบค่ะพี่น้องยายตักมาให้แต่เช้าๆค่ะพี่น้องนะคะนี่ก็มากินนำกันเลยนะคะกินอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนอยู่ป่าแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องมันอยากแซ่บเนาะกับข้าวแต่ละมื้อนะคะพี่น้องนะคะคันแม่นว่าขาดอันแนวตำบ่ว่าสิตำบักหุ่งตำบักแตงตำบักถั่วนะคะพี่น้องอยู่บ่เป็นนะคะพี่น้องต้องหาแนวตำมากินนำนะคะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็มักกินคือกันกับข้าวกับน้ำบ้านเฮานะคะพี่น้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆก็แซ่บคือกันล่ะค่ะนะคะพอกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็จะมาแต่งตัวนะคะใส่เสื้อคลุมก่อนจักหน่อยนะคะพี่น้องนะคะหนึ่งก็ป้องกันยุงสองก็กันแดดเนี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะหน้าแห้งแต่ดำแต่แลค่ะพี่น้องคันแม่นว่าเว้าฮอดรายได้หลักนะคะพี่น้องนะคะก็จะมาจากสวนยางนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็ขอบคุณนะคะฟังปู่ฟังย่านะคะที่มียางให้นะคะได้เฮาได้กรีดนะคะเพราะว่าแม่น้องมะนาวอยู่กับพ่อเพิ่นมากก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องเกือบจะฮอดยี่สิบปีแล้วนะคะเพราะว่าน้องแตงโมนะคะลูกสาวคนใหญ่ก็อายุประมาณสิบหกปีค่ะก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างไปค่ะพี่น้องนะคะเกิดมาเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะดูแลนะคะซึ่งกันและกันนะคะแต่งโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็ออกมาตามพ่อเพิ่นเลยนะคะพ่อเพิ่นก็ย่างมาก่อนแล้วนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็ถือถังสีมาค่ะพี่น้องนะคะถือถังสีมานะคะเฮาก็จะเก็บมาจากทางไกลๆก่อนเลี้ยวไปเบิ่งยางต้นนี้ค่ะพี่น้องนะคะสามกะลาค่ะพี่น้องนะคะคันแม่นว่าได้แบบนี้ทุกต้นคือสิรวยค่ะพี่น้องนะคะต้นยางของเฮาก็จะมีต้นที่ออกดีบ่ออกแล้วก็บ่ค่อยออกออกกลางๆนะคะพี่น้องก็จะมีลักษณะหลายอย่างนะคะพี่น้องบ่แม่นว่ามันจะออกคือกันสู่ต้นแม่นว่าออกคือกันสู่ๆต้นแบบนี้นะคะพี่น้องบ่ทนจะเอาเงินค่ะพี่น้องนะคะก็สู้ไปค่ะพี่น้องนะคะก็ราคายางช่วงนี้นะคะพี่น้องก็มีราคาตกมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะพี่น้องนะคะซ้ำใดก็ขายคือเก่านะคะพี่น้องสิถูกสิแพงก็ต้องขายนะคะบ่แม่นว่าของที่มันกินได้เนาะนะคะคันแม่นว่าของที่มันกินได้คือข้าวเปลือกเฮาก็จังตากไว้กินโดนๆเนาะค่ะเนาะคลิปเก็บยางแม่น้องมะนาวก็ลงไปหลายรอบแล้วนะคะพี่น้องนะคะอาจจะถ่ายลักษณะบรรยากาศเก่าๆนะคะพี่น้องนะคะการเก็บยางเก่าๆนะคะเก็บมาแล้วก็กรอกใส่ปุ๋ยแบบเก่าๆนะคะจังใดก็นะคะก็เป็นวิถีชีวิตของไทบ้านเฮาเนาะนะคะเป็นอาชีพของเกษตรกรชาวสวนยางค่ะพี่น้องนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อค่ะเด้อนะคะเก็บขี้ยางนะคะก็เป็นแสบๆนะคะมือแม่น้องมะนาวอันไปทางหญ้านะคะถึกหญ้าบาดนะคะก็เลยเป็นแสบๆนะคะแต่ว่าพอเพิ่นนี่จะต้องใส่ถุงมือตลอดนะคะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่แพ้น้ำกรดส่วนแม่น้องมะนาวอาทิตย์นึงมาซอยเพิ่นแกะเทื่อนึงนะคะพี่น้องก็เลยบ่อยากใส่นะคะแล้วก็มือแม่น้องมะนาวก็บ่ค่อยแพ้ปานใดค่ะพี่น้องนะคะ ก็แกะลักษณะนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ แต่ละต้นเฮาก็หิ้วมาวางไว้หม้องที่เฮาจะเก็บใส่ถุงปุ๋ยค่ะพี่น้องนะคะก็เทใส่แบบนี้เลย สมัยก่อนมีรถเข็นน้อยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ทุกมื้อนี้บ่ได้ใช้แล้วนะคะรถเข็นน้อยมันก็ผุพังไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ สนิมกินเบิดนะคะเฮาก็ใส่วิธีการหิ้วเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าทางมันเป็นทางค่อนข้างทางชันแล้วก็หากไม้หากหยังมันหลายนะคะ มันขรุขระนั่นเองนะคะพี่น้องเวลาเฮาจะใส่รถเข็นน้อย มันก็ส่งสิแบบว่าเข็นลำบากนะคะหิ้วเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะหิ้วเทื่อละน้อยๆเอานะคะคันแม่นว่ามันหนักเฮาก็หิ้วมาวางไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ แกะแกะจากแต่ละต้นหิ้วไปหิ้วไปค่ะพี่น้องนะคะนะคะ เรื่องกลิ่นนะคะคันแม่นว่าผู้ที่บ่เคยเฮ็ดเอ่อสวนยางมาเพิ่นก็อาจจะบอกว่ามันเหม็นนะคะพี่น้องแต่ว่าอาชีพชาวสวนยางยางเฮาๆก็ต้องทนเอานะคะพี่น้องถึงสิเหม็นสิหยังก็สร้างนะคะ ก็ต้องทนต้องสู้เอาค่ะเว้าแล้วก็ทักทายพี่น้องชาวสวนยางแน่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดที่เป็นอัน เอฟ ซี สวนยางค่ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี ชาวสวนยางนำกันนะคะพี่น้องนะคะ ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เป็นจังใดเฮ็ดคือกันบ่นะคะ พี่น้องนะคะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เป็นอันมือเปื้อนมือแสบเลยค่ะเด้อนะคะ พี่น้องปูนพ่อเพิ่นก็หิวมาแล้วนะคะ เพิ่นสองถังส่วนแม่น้องมะนาวก็ใส่ถังเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็หิวพากันหิวแบบนี้นะคะ พี่น้องใส่เวลาเก็บยางนี่ก็จะประมาณสามชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้ใบก็ค่อนข้างที่จะเริ่มร่นแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่ามันจะใกล้ฮอดฤดูผละใบของต้นยางแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะสู่ปีแม่น้องมะนาวก็กรีดกับพ่อเพิ่นนะคะ ปิดนายางก็ช่วงประมาณกลางกลางเดือนเอ่อกุมภานะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวถ้าเมืองว่าปีนี้มันจะอันเพิ่นจะกรีดฮอดไสนะคะ พี่น้องเก็บยางมาแล้วนะคะ ก็มาวางไว้นะคะ พี่น้องแล้วก็จะมากอกนะคะพอกอกเสร็จเฮาก็จะยกขึ้นรถแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก่อนจะยกขึ้นรถนะคะแม่น้องมะนาวก็จะบอกพี่น้องชาวสวนยางตลอดผู้ใดที่ใส่รถกระบะค่ะพี่น้องนะคะอย่าลืมปูผ้ายาง ปูพลาสติกห้องอันน้ำยางนะคะเด้อนะคะเพราะว่าในน้ำยางมันมีน้ำกรดน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะกินรถกัดรถเฮาค่ะนะคะเฮาก็นี่แหละค่ะพี่น้องคันยกขึ้นรถเฮาก็ซอยกันยกแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะคันแมนว่ายกผู้เดียวนะคะ พี่น้องมีปวดหลังแท้ๆนะคะ พี่น้องนะคะก็ซอยกันยกแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องถึงแม้ว่าเฮาเป็นผู้หญิงก็ซอยกันยกค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังนะคะ ยกกันสองคนมันก็บ่ค่อยหนักปานใดค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ยางมันก็จะเริ่มลดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ จากเพราะว่าใบมันก็เริ่มร่นไปเรื่อยๆนะคะ แถมยังแบบว่าอากาศมันแห้งนะคะ พี่น้องนะคะ ดินมันแห้งอากาศมันแห้งมันก็จะเริ่มลด เพราะว่ามันบ่ค่อยมีสารอาหารหล่อเลี้ยงค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็เก็บอันเศษยางไปคือเก่านะคะ พี่น้องไปฝากผู้อยู่บ้านไว้อ้อยไฟค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็มาฮอดหมองจุดสุดท้ายอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆจังใดก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เก็บยางในอาทิตย์นี้นะคะได้ประมาณสิบปุ๋ยคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่หลายกอกหลายนะคะ ใส่ซ้ำพอดีบ่ยกหนักหลายค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะคะ พี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าบ่แม่นผู้ติดตามนะคะนะคะ ที่เขามาให้กำลังแฮงใจในการชมคลิปแม่น้องมะนาวนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ก่อนจะลาพี่น้องไปในคลิปนี้นะคะแม่น้องมะนาวก็ขออวยพรให้พี่น้องโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเงินทองค่ะพี่น้องนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะเฮ็ดหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จสุผู้สุคนค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ